สำหรับใครนะครับที่ลืมรหัส Wi-Fi ของตัวเราเตอร์ใส่ซิม สี่จี รุ่น D-Link M เก้าสองศูนย์ แบบนี้นะฮะ ใส่เท่าไหร่นะครับ ก็จำไม่ได้นะฮะว่าเราใส่รหัสอะไรไปนะครับ เราจะต้องทำการรีเซ็ตคืนค่าโรงงานนะครับของตัวเราเตอร์ วิธีรีเซ็ตนะฮะให้เราเปิดเครื่องไว้ก่อนนะครับ แบบนี้เลยแล้วเราก็หันด้านหลังของตัวเครื่องครับ หันมาด้านหลังจะมีรูรีเซ็ตนะครับ อยู่ข้างๆกับปุ่ม ดับเบิลยู พี เอส นะฮะปุ่มนี้นะครับ วิธีรีให้เราหาเข็ม นะครับจิ้มโทรศัพท์ก็ได้จิ้มซิมโทรศัพท์หรือเข็ม คลิปหนีบกระดาษนะฮะแบบนี้จิ้มไปเลยครับ จิ้มไปหนึ่งครั้งให้ดังกึกนะครับ แต่ว่าจิ้มค้างไว้เจ็ดวินะครับ อย่างนี้นะฮะเนี่ยนะฮะกดหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและปล่อยครับ จากนั้นรอดูไฟสัญญาณนะครับ ให้ไฟสัญญาณดับไปนะครับ อ่ะดับไปแล้วนะครับ รอสัญญาณตื่นขึ้นมาใหม่นะครับ มันจะมาพร้อมชื่อเดิมที่มากับโรงงานนะครับ ของตัวเราเตอร์ใส่ซิม สี่จี อ่ะเมื่อกี้ชื่อเป็น Love Thaiflix นะครับจำรหัส Wi-Fi ไม่ได้นะฮะ สัญญาณมาแล้วมาแล้วนะครับ กลับไปเป็นชื่อเดิมครับ D-Link M เก้าสองศูนย์ นะครับผมก็เป็นรหัสเดิม Wi-Fi เดิมที่มาด้านหลังของตัวเราเตอร์นะครับ เรียบร้อยครับสำหรับการรีเซ็ตคราวนี้คุณก็ไปทำการเปลี่ยนชื่อ ของเราเตอร์หรือเปลี่ยนรหัสของเราเตอร์ได้เลยครับ
หยิบมือถือขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ของตัว D-Link ก่อนเลยนะครับผม ให้เราไปที่ตั้งค่าครับ แล้วก็ไปที่ Wi-Fi หาสัญญาณ Wi-Fi ที่ชื่อว่า D-Link ครับ อ่า ขึ้นมาแล้วนะครับ D-Link M เก้าสองศูนย์ คือชื่อรุ่นเลยนะครับผม จากนั้นนะครับกดเชื่อมต่อ เขาจะขึ้นมาถามรหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านที่มากับโรงงานนะครับ ดูง่ายๆเลยครับ พลิกด้านตัวกล่องเราเตอร์ขึ้นมาครับ แบบนี้ คุณจะเห็น Wi-Fi key นะครับ Wi-Fi key จะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ เราเอารหัส Wi-Fi key ตัวนี้มากรอกได้เลยครับ แต่ละเครื่องจะไม่เหมือนกันนะครับ เชื่อมต่อเลยฮะ เชื่อมต่อแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยากเปลี่ยนทั้งชื่อแล้วก็รหัส Wi-Fi นะครับ พอดีรหัส Wi-Fi ที่เขาตั้งมาพิมพ์ยากเหลือเกินนะครับ วิธีเปลี่ยนนะครับ เราจะต้องเชื่อมต่อสัญญาณตัวเราเตอร์นี้ก่อนนะครับ จากนั้นนะฮะให้เราเปิด Google Chrome นะฮะหรือเบราว์เซอร์ในเครื่องนะครับ เปิดขึ้นมานะฮะแล้วก็พิมพ์ในช่อง address นะฮะว่า หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่งนะฮะ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ไป มันจะเข้ามาหลังบ้านของตัวเราเตอร์นะฮะ ให้เราซูมเข้าไปครับ ซูมเข้าไปนะครับ user admin ครับ A D M I N ตัวเล็กทั้งหมดนะครับ A D M I N นะฮะ ส่วน password เอาที่ไหน password เราพลิกด้านหลังของตัวเราเตอร์อีกทีหนึ่งครับ ตัว password นะครับจะอยู่ในช่องนี้นะฮะ นี่ช่องขวามือนะฮะ ขวามือตรงนี้ แต่ละเครื่องจะไม่เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ username admin password ก็แล้วแต่เครื่องนะครับ พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ กด login ครับ อ่า มันจะเข้ามาข้างในนะครับ แบบนี้เลยนะครับ หน้าแรกก็จะเจอกับ Setup Wizard นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนชื่อและ Password เทคนิคนะครับ แนะนำให้เปลี่ยน Password ก่อนเปลี่ยนชื่อนะครับ เพื่อที่จะต้องไม่นั่งพิมพ์ตัวรหัสแปลกๆ ซ้ำสองรอบนะฮะ ให้เราซูมนะครับ ไปตรงคำว่า setting ที่เป็นรูปประแจตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้ไปกดคำว่า สองจุดสี่ Wi-Fi ครับ อ่าพอกดเข้ามาแล้วนะครับ เลื่อนหาคำว่า security นะครับ มันจะอยู่หน้า basic นะฮะ ให้เราคลิก security นะครับ เพื่อเปลี่ยนรหัสผ่าน เลื่อนครับ ค่อยๆเลื่อนนะฮะ ค่อยๆเลื่อน อ่า คุณจะเห็นที่เป็นจุดไข่ปลาตรงนี้นะครับ pre-share key นะฮะ ตรงนี้กดเข้าไปเลยครับ อ่า มันจะเป็นรหัส Wi-Fi ที่มากับโรงงานของตัว D-Link ตัวนี้นะครับ เราลบไปเลยฮะ เราไม่เอา เราจะตั้งรหัสผ่านที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งแบบง่ายๆเลยแปดตัวนะฮะ ขึ้นไปอะไรก็ได้ อ่ะมันก็จะง่ายเกินไป อ่ะ เติมข้างหลังอีกหน่อยหนึ่งอ่ะ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วให้กด Save และ and Apply นะครับ Save and Apply กดไปเลยครับ บันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ฮะ สวับหน้าออกไปนะครับ ไปที่ตั้งค่า Wi-Fi ก่อนนะฮะ ไปที่ Wi-Fi D-Link ตัวนี้ถูกเปลี่ยนรหัสไปแล้วนะครับ มันจะขึ้นมาให้เราอะใส่รหัสใหม่นะครับ ถ้าเราไม่อยากรอนะครับ กดตรงนี้กดลืมรหัสผ่านไปเลยนะฮะ กดลืมเครือข่ายไปเลยนะครับ ไม่จำหรือลบนะครับ ลบไปเลย แล้วก็หาสัญญาณ D-Link นะฮะ อ่าขึ้นมาแล้วนะครับ D-Link จากนั้นให้พิมพ์รหัสที่เราเปลี่ยนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ กดเช็คนะฮะ ถูกนะฮะ แล้วกดเชื่อมต่อครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนรหัสผ่านเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เรามาเปลี่ยนชื่อนะครับของตัว D-Link นี้นะฮะ เข้าไปที่เดิมเลยครับ เบราว์เซอร์ Chrome ที่เราทำค้างไว้นะครับ นี่ refresh ทีนึงนะฮะ อ่า refresh เสร็จแล้วนะครับ เข้าไปที่เดิมเลยครับ ไปที่ตั้งค่ารูปประแจนะครับ เลื่อนไปครับ ตั้งค่ารูปประแจ แล้วก็ไปเลือก สองจุด สี่ จี Wi-Fi นะครับ จากนั้นเลื่อนเลยฮะ อ่า ให้หาคำว่า เอส เอส ไอ ดี นะครับ มันจะขึ้นชื่อ ชื่อเราเตอร์นะครับ อันนี้นะคะ เอส เอส ไอ ดี ลบอันเก่าทิ้งเลยครับ เราตั้งชื่อใหม่ อ่ะผมจะตั้งใหม่นะครับ เมื่อตั้งเสร็จแล้วนะครับ เลื่อนลงไปข้างล่างครับ ไปกด Save and Apply อ่า เปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ฮะ ปิดไปเลยฮะ เราไปที่ตั้งค่ามือถือ แล้วก็ไป Wi-Fi ครับ แล้วก็ปิด Wi-Fi เปิดใหม่ รอชื่อใหม่ขึ้นมาเลยครับ นี่ขึ้นมาแล้วนะครับ Love Thaiflix ที่ผมตั้งไปสักครู่นี้ กดเข้าไปครับ มันก็ยังถามหารหัสอยู่ แต่โชคดีตรงที่ว่าเราเปลี่ยนรหัสตั้งแต่แรกแล้วนะครับ แล้วก็ใส่เลย เสร็จแล้วครับ คราวนี้ก็จะเป็นชื่อที่เราต้องการและรหัสผ่านที่เราต้องการนะครับ